สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ก็ ถึงเวลาให้อาหารกบ มือใหม่หัดเลี้ยงนะครับ ก่อนให้อาหารก็ล้างบ่อ เริ่มคัดไซส์แล้วครับ กบ ประมาณสองร้อยตัว ได้มาจาก โครงการ อบรมการเลี้ยงกบของกยท ต้องล้างทุกวันครับเช้าเย็น ก่อนให้อาหาร กบประมาณยี่สิบวันครับ หลังจากซื้อกบมาตัวละบาทนะครับ ล้างสลับไปสลับมาครับ เพื่อให้สะอาดสุดๆ เริ่มคัดไซส์ครับ เพราะว่า เกิดการกินกัน ชอบสะอาดครับกบ พอดีน้ำเราก็ มีเยอะก็เลย สนองนโยบายจัดให้เขาเลยครับสะอาดสุดๆล้างเต็มที่ครับ หลังจากล้างบ่อแล้วก็ต้องรีบให้อาหารครับไม่งั้นกัดกัน เป็นแผลบางตัวกินกัน กินกันแล้วก็ตายทั้งคู่ นี่ครับปิดระบบน้ำครับ ง่ายๆ พอดีแล้วครับน้ำประมาณเอวกบ ต้องให้เวลาเขาครับ เช้าเย็น ล้างบ่อทุกเช้าทุกเย็นครับ กบค่อนข้างสะอาด ชอบสะอาดครับไม่งั้นก็เป็นโรคนี่ก็ โดนมารอบหนึ่งแล้วครับ โรคกระแตเวียน ครับ ตายไปหลายตัวเหมือนกัน ได้ให้ รักษาไปเบื้องต้นแล้ว นี่ก็อาหารครับ เป็นอาหารเม็ดเล็กอยู่ครับ รู้สึกว่าอาการดีแล้วครับให้หยูกให้ยาแล้ว อาการของโรคก็เริ่ม จะหายครับ กินเก่งครับ พอเปลี่ยนน้ำแล้ว ต้องรีบให้อาหาร ไม่งั้นก็เกิดการกัดกันครับ เน้นความสะอาดครับเลี้ยงกบ ขนาดล้างวันละสองรอบขนาดนี้ยังเกิดโรคเลยครับ วันนี้ก็ให้ฟ้าทลายโจรไป ผสมในอาหารครับ เพราะว่าเขาอาการเขายังไม่หายดีสักเท่าไหร่ ยังเสี่ยงอยู่ครับ เลยผสมกับอาหารครับฟ้าทลายโจร อย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดถูกใจกด Subscribe กดติดตาม เดี๋ยวจะอัปเดตมาให้ดูเรื่อยๆครับ มือใหม่ครับ เพิ่งหัดเลี้ยงครั้งแรก สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ